เอาละครับนั่งเปิด Lucky Block มา 3 วันแล้วนะฮะวันนี้วันที่ 3 แล้ว ยังไม่ได้เลยนะครับ เจ้า Huge Lucky Dominus นะครับ ได้แต่ตัวเล็ก ผมไปเปิดที่ Hardcore มาด้วยนะฮะ แต่ว่า Hardcore เนี่ย ช่วงนี้อันนี้เยอะมากเลย คือจะเรียกว่าเป็นแฮกเกอร์ก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าเขาใช้สคริปต์ในการแบบ auto farm กล่องนะครับ คือไม่ต้องอยู่ตรงนั้น แต่ว่าสามารถเปิดกล่องได้ทุกที่กล่อง Lucky Block นะฮะ คือมันจะพังโดยที่เขาไม่ต้องอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ คือเราไม่สามารถเก็บได้เลยแล้ว Hardcore นี่มันไม่มีเซิร์ฟ VIP ไง แล้วไม่สามารถสร้างเซิร์ฟคนเดียวได้ ต้องไปจอยเซิร์ฟอื่นนะครับ ซึ่งเจอบ่อยมาก เจอเยอะมาก ทำให้เราฟาร์มไม่ได้เลยนะครับในเซิร์ฟ Hardcore แต่ก็ได้มานะฮะ ได้ตัวที่เป็นเจ้าคอปเตอร์นะฮะ ได้มาเยอะอยู่ แล้วก็มีเจ้า Lucky Dominus ตัวเล็กนะครับที่เป็น Hardcore คือมันใช้เวลาในการหาเซิร์ฟที่แบบไม่มีแฮกเกอร์แล้วก็เซิร์ฟว่างๆที่ไม่มีคนเยอะนะครับ นานมากกว่าจะเจอนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟปกติเนี่ยมันมี VIP อยู่นะครับ ก็เก็บได้ แต่มันก็ไม่น่าจะมีราคานะ น่าจะขายไม่ได้นะฮะ เจ้า Dominus วันนี้ผมจะมาตามหาในตลาดนะพูดถึงก็มาเลย พูดถึงก็มาเลย <laughs> ขายไหมเนี่ย มาตามหาดูนะฮะว่ามีขายไหมมี trade ไหม เปิด trade ก่อน เรามีเจ้า Lucky ตัวเก่าอยู่ Lucky ตัวเก่าแลกตัวใหม่ได้ไหมเนี่ย ตัวเก่าน่าจะมีราคามากกว่านะ เพราะว่ามันเปิดไม่ได้แล้ว อยู่ตรงนี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยง โอ้โห ตอนนี้ตัว Exclusive นะฮะ ราคาแบบแค่หลักร้อยล้านอะไม่ถึง billion นะครับ คือเปิดแพ็คมานี่คือ ถ้าเกิดเปิดไม่ได้ตัวใหญ่ก็ขาดทุนเลยนะ เอามาขายอะไรไม่ได้เลย อันนี้คือตัว shiny อ๋อซานต้า โอ้โห130 billion เพื่อน <laughs> อันนี้ shiny โอ้ราคาตกอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ skeleton นะฮะ เพื่อนไม่น่าจะขายมั้ง น่าจะเอามาโชว์นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะหาซื้อไม่ยาก คือเป็นตัวที่ตลาดไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะฮะ แต่ว่ามันเปิดยากมากๆ ผมเล่นมา 2 วันนั่งเปิดทั้งกล่องใหญ่กล่องเล็กนะครับ ไม่ได้เลย ผมลองส่ง trade ไปดูก่อนละกันเผื่อ คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งตัวนี้เอาไหมเพิ่มอันนี้ไปตัวหนึ่งอะ Jolly Penguin ตัวเก่าแลกตัวใหม่ มี 2,400 ตัว ตัวเก่ามี 3,900 เอง ตัวเก่าก็มีไม่เยอะนะเอาด้วย <laughs> เพื่อนแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขอโทษขอโทษ คือตัวเก่ามันมีไม่เยอะไงเพิ่งเห็น โทษทีโทษทีโทษที ไปดีกว่า ขอโทษขอโทษเพื่อน โอ้โห1 trillion 1 trillion ห้องเศรษฐีอีกแล้ว เสียดายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมันมีน้อยนึกว่ามีเยอะไงตัวนี้ มีน้อยนะฮะ หรือว่าผมขายอันนี้ดี จริง ๆ ผมเปิดอันนี้ด้วยนะไอ้เขาอื่นเนี่ยผมไปเปิดเจ้าบอลลูนอยู่นะฮะ สีเขียวกับสีแดง เปิดมาทั้งวันเมื่อวานเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ มันออกยากอีกแล้วอ่ะ ถึงว่ามันมีไม่เยอะนะฮะ1,000 กว่าตัว เพราะฉะนั้นบอลลูนสีเขียวเนี่ยอาจจะไม่ trade นะ เก็บไว้ก่อน ยกเว้นถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ที่แบบหายากจริงๆ แล้วเราอยาก trade นะฮะ อาจจะเอาไป trade ตัวหนึ่ง แต่สีแดงออกไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ มีอยู่ 3 ตัว แต่ตัว shiny ยังอยู่ ผมขายอันนี้ดีกว่า ตัว exclusive เจ้า อันไหนดีอ่ะเจ้ากลินช์ อันนี้เขาปรับใหม่ใช่ไหมเนี่ย เลือกสัตว์เลี้ยงแบบทีเดียวได้เลย ขายสัก เมื่อกี้เพื่อนขาย800ล้านใช่ไหมร้านนู้นผมขายสัก400แล้วกัน400ล้าน30ตัว ไม่พอ <laughs> แล้วจะให้เลือกทำไมเนี่ย มันได้กี่ตัว10ตัวใช่ไหมเออดีแฮะ เลือกตัวซ้ำกันได้ ในราคาเดียวกัน400ล้าน จะขายได้ไหม อันนี้ตัว hardcore อ๋ออันนี้เป็น rainbow โอ้โหขายได้ด้วยเหรอเมื่อกี้กี่ billion นะ3 billion ใช่ไหม เดี๋ยวนะผมขอลองหน่อย ออกไปตัวหนึ่ง เรามี hardcore อยู่เดี๋ยวตัว hardcore ที่เป็นตัวปกติ เพื่อนซื้อแล้ว เราขายสักเท่าไหร่ดีเมื่อกี้ billion ใช่ไหม500ล้าน โอ้ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก thank you thank you Grim Reaper นะฮะเพิ่งจะ trade ไปนะครับกับเจ้า Mimic ต้องยอมเสียสละตัวใหญ่ไปหลายตัวมากเพื่อเจ้า Mimic อยู่กับเราไปสักพักก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับ แสดงว่านี้แพงไป500ไม่ได้อาจจะต้องสัก 100น่าจะได้500น่าจะแพงเกิน80แล้วกัน80ล้านอ่ะฮะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว นอกจากว่าจะเป็น golden หรือว่าเป็น rainbow นะฮะเอามารวม Thank you 80ล้าน Lucky Dominus Hardcore โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าฮะเพื่อนคนเดิมนะฮะกลับมาซื้อ แล้วก็ไปละ ไม่ซื้อต่อเลยเพื่อนมีตั้งหลายตัว97 billion ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อเพื่อนไปเติม gem เพื่อนไปเติม gem <laughs> gem ไม่พอ กลับมาซื้อ เอามาขายต่อใช่ไหม ยังมีอีกครับยังมีอีกครับไม่ต้องห่วงครับผมมีอีกเยอะเลยเปิดมาเยอะเกลือมาก มันเกลือล้วนๆแล้วก็ยืนเฝ้าร้าน ขอบคุณเพื่อนมาก thank you เพื่อน thank you ตัวละ400 3ตัวได้1 billion นะฮะ 1.2 billion เรามีตัวไหนอีกเรามีบอลลูน บอลลูนมันใหม่กว่าใช่ไหม บอลลูนใหม่กว่า หีบสมบัติ500ได้ไหม หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วก็เติมอีกครับมีอีกครับมีอีกครับไม่ต้องห่วงครับสต็อกเยอะมาก สต็อกมีเยอะครับสต็อกมีเยอะ ซื้อได้เลยครับซื้อได้เลย แอบอยู่หลังร้าน ซื้อได้เลยครับ เปิดมาเยอะมากเกลือมากมาแล้วครับมาแล้วครับแป๊บนึงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้เปลี่ยนอันใหม่นะครับเป็นแพ็คใหม่ เป็นบอลลูนนะครับคราวนี้บอลลูนได้ไหมเนี่ย400 ราคาเดียวกันครับ ราคาเดียวกันครับบอลลูนเพื่อนซื้อไหม ซื้อครับซื้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับมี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 ครับ <laughs> 400 ล้านมีหีบสมบัติด้วยนะครับใครกดได้ก่อนเอาไปเลยครับหีบสมบัติน่าจะแพงกว่านะครับ นี่ขนาดขายได้เยอะนะเจมไม่ได้เพิ่มเลย ขายถูกมาก มีครับมีครับมีครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ400เหมือนเดิมครับ400เหมือนเดิมไม่ขึ้นราคาครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม บอลลูนหมดแล้วเหรอ มีน้ำเงินมีอีก400ราคาเดียวทั้งร้าน นะเอาเลย ซื้อเลยเพื่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยขายแพ็คอันนึงได้10กว่า billion ใช่ไหม8 billion 9 billion 10 billion ประมาณนั้น ขายหมด1แพ็คก็ได้ประมาณ80 billion แต่อันนี้คือเปิดแล้วนะฮะแล้วก็เอามาขาย ถึงแม้จะยังไม่เปิดเอามาขายก็น่าจะยากตอนนี้ มีครับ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  มีครับมีครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ อันนี้ลดให้350 ล้าน ซื้อไหมครับซื้อครับซื้อ เฝ้าหน้าร้าน เอ๊ะผมเห็นตู้ข้างหลังตรงนี้ฮะผมเห็นตู้ตรงนี้ครับ <laughs> ผมเห็นตู้ตรงนี้ <laughs> 500 ล้านผมขายเท่าไหร่เมื่อกี้400ใช่ไหม ไปอยู่ที่ตู้เพื่อนจริงด้วย เราได้มาประมาณ40 billion นะฮะ แต่ขายไปเยอะมาก อันนี้เพื่อนขาย 1.5 billion นะฮะแล้วก็ 1.5 billion เราขายถูกมากเลยนะเมื่อกี้ ไม่มี Huge Lucky Dominus คือตอนนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอันนึงก็คือมันจะมีเหมือนประมาณ ที่ไอคอนตรงนี้นะฮะมีคนสามารถทำเป็นแบบเหมือนเป็น partner ได้แบบปลอมๆไม่ได้เป็น partner จริงแล้วก็หลอกว่าจะเซ็นสัตว์เลี้ยงให้อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วพอ trade ปุ๊บเขาก็เอาไปเลยไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดไม่ได้ขายที่ตู้หรือว่า trade ด้วยระบบของเกมจริงๆเนี่ยอย่าไปทำอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยนะฮะมันอันตรายมากเสี่ยงต่อการโดนหลอกคือซื้อจากตู้ดูจากราคาที่เราพอใจนะครับแล้วก็ตอน trade ดูว่าเขาได้เปลี่ยนอะไรตอนก่อน trade ไหมก่อนกดตกลงไหม ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราโอเค รู้สึกว่าราคาเรารับได้ก็ trade ได้นะครับแต่ว่าอย่าไปดูแบบแชทเอ้ยส่งมานะเดี๋ยวเซ็นให้อะไรอย่างเงี้ย ตัวใหญ่2ตัวแล้วก็ตัวเล็ก1 2 3 4 5 6 7 8เอา8ตัว มีซานต้ากับ Golden Jolly Penguin เพื่อน cancel โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะหาไม่ยากนะฮะตัวนี้ เหมือนตอน Lucky นะครับตอนแรกๆราคาประมาณ100กว่า billion แล้วก็ตกเหลือมา101เหลือประมาณ80ประมาณนั้น Rainbow เอ๊ะเดี๋ยว Mimic ฮะ 325 billion เองเหรอโอ้ยเพื่อนขายถูกมากเลยอะที่ trade ไป7ตัวนี่คือแบบ <laughs> คือเราหาไม่เจอไงวันนั้น ผมหามาทั้งอาทิตย์นะฮะคนที่ขาย แทบไม่มีใครขายบนตู้เลยตัวอะไรเพื่อนเอ๊ะ อันนี้น่าสนอันนี้น่าสนอยากได้อยากได้ แลกอันนี้ได้ไหม ตัวหนึ่ง ไอ้ฉันราคาขาดทุนนะเนี่ยไม่เอาก็ได้ อ่ะซันต้าไหม ราคาใกล้กัน ฉันขาดทุนอีกแล้ว <laughs> เราก็สงสารเพื่อนนะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากใช้ตัวใหญ่เยอะไง อ้าวอันนี้คนเดิมนี่ <laughs> เพื่อนจะเอาเหรอตัวนี้อ่ะ โอเค เอาตัวไหนอะ อะไรของเขาเนี่ย ใส่เจมมาหน่อย เอานี้ไปไหมให้อันหนึ่ง น่าจะ10 billion ได้โอเค <laughs> เย้ได้มาแล้วอ่ะฮะมีตัวใหญ่ก็ต้องมีตัวเล็กนะฮะ ตามหลังกันมาสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีลูกเดี๋ยวรอสักพักก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวราคาก็น่าจะลงแล้วก็น่าจะมีเยอะกว่านี้นะฮะค่อยรอเทรดตอนนู้นดีกว่า โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ